สวัสดีครับผมยายสิน กินแซบครับผมเดิมเนินรายการโดยอ้ายโจ ชาแนลครับวันนี้อ้ายโจมาที่เทสโก้โลตัส สาขานางรองครับนี่บอกมีป้ายบอก
บ่มี
นี่ครับ แฟนคลับครับโอนเงินมาให้ หนึ่งพัน บาทครับผมให้จับจ่ายซื้อของให้ยายสิน กินแซบให้ให้แม่กินครับอ่ะขอขอบคุณมากมายนะครับในการ ในความหวังดีครับปรารถนาดีครับขอบคุณอ้ายโจนั่นเลยครับเดี๋ยวมือไหนโจจะมาช้อปปิ้งซื้อเอ่อ ซื้อกับข้าวกับปลาไปเห็ดให้ซื้อแม่กินแล้วกันอาจจะมีของฝากอาจจะเป็นเสื้อผ้านิดหน่อยครับมาตามมาเบิ่งครับ มื้อนี้อ้ายโจว่าสิ มา หมึกกุ้งหอยครับเราจะ ทำปาร์ตี้เล็กๆอยู่ที่บ้านครับอาจจะเป็นปาร์ตี้น้อยๆครับเป็นหมึกกุ้งหอยนะครับเนาะ เริ่มต้นจากหมึกครับ หมึกก็ตัวเล็กตัวใหญ่วะ
มันสดบ่ล่ะ
มันมีแต่ใส่หน่อยๆ
ไม่ไม่เอาถามมาแล้วพี่
มีแต่ใส่หน่อยๆ
หมึกหมึกใส่ไงบ่มีบ่ครับ
หมึกกระดองมีป่ะครับ
อะไรนะคะ
หมึกกระดองตัวใหญ่ๆมีป่ะ
หมึกกระดองตัวใหญ่
หมึกกระดองไม่มีค่ะ
มีแค่เนี้ย
หมดแล้วปกติเห็นตัวใหญ่ๆบ้างขาย
อ๋อมีตัวใหญ่ๆแต่ไม่มีค่ะวันนี้ไม่มี
โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นกุ้ง
ใส่ไหนเนี่ยเนี่ยนี่ค่ะ แบ่งครึ่ง
เพราะกุ้งกับตัวใหญ่อยู่
อันนี้ใส่นี่ก็ได้ได้พวกน่ะอาหารเราตรงนี้เรามันมีป้าย
เฮ้ยมันราคาเดียวกันบ่หยิบสองอันทำอันใดกันนั่น
ค่าดูกันเลยว่าเหรอ ก็ประมาณนี้ครับเพราะว่าเขาต้องซื้อหลายๆอย่าง ก็จะเป็น หอยหอยหวานครับอันนี้เขาเรียกว่าหอยหวานครับห้าร้อยกรัมครับหอยหวาน
ไปไปเขาเคยดาว
ปลากระพงเนาะ ปลากระพงย่างหนึ่งมะนาวเนาะ
เออถ้าหนึ่ง
คือบ่
ถ้าหนึ่งอ่ะเขาทายอยู่ แต่ย่างบ่คือคนไหนวะ อ้าวต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เสร็จแล้วเอ้ยนี่ถ้าได้ช่างได้ต้องไปช่างก่อนด้วยนะ
ก็บ่เป็นหยัง
เทสโก้สวัสดีค่ะ ขอเชิญพนักงานทุกท่าน พี ซี ทุกท่านทุกแผนกทำการทดสอบสินค้าที่แบ็คสต็อกในเวลานี้ค่ะ
ปลากระพงครับ
ขอเชิญพนักงานทุกท่าน พี ซี ทุกท่านทุกแผนกทำการทดสอบสินค้าในเวลานี้ค่ะเทสโก้สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว
ไม่โต
โอเคครับเดี๋ยวเราไปต่อกันครับ
อ้าว
นี่เสร็จแล้วครับอันนี้ เมลอนญี่ปุ่นครับ โลละร้อยสามสิบห้าบาท ให้แม่ให้แม่สินกินเนาะไป
เอา
แก้วมังกรครับ ไปบังหน้ากล้อง
นิดเดียว
นิดเดียวมันก็บัง
นิดเดียวว่าหันเนี่ย
เขียง โอเคครับเรียบร้อยครับ สามเสาก็พอ โลละร้อย
มีเนื้อไหมเนี่ย
นี่ ติดมันเนาะ
ไม่ใช่มีแต่กระดูกเด้
ประมาณสองโล ตอนนี้กำลังไม่มีครับตอนนี้กำลังคิดเงินอยู่ครับ จะดูเช็คยอดว่า ช็อปไปได้เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่ตอนนี้ยายสินได้ฮอตเสือสวยงามครับขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะครับที่ ใจดีไอ้ความ ห่วงใยครอบครัวไอ้โจนะครับ ของก็ได้บ่หลายบันไดครับเดี๋ยวที่เอาไปซื้อข้างนอกอีกเท่านึงครับเดี๋ยวไปรวบยอดอีกเท่านึงว่า ยอดเงินหนึ่งพันบาทเราใช้อะไรได้บ้างนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะเนาะเนาะเนาะ
ฝากคนตามหม้อพ่อเลย
ครับผมนี่ก็เรียบร้อยแล้วครับยอดเงินสุทธิแล้วครับที่เราใช้ไปในวันนี้นะครับเก่งมากมายครับ หนึ่งพันแปดสิบสาม บาทครับผมขอบคุณมากมายสำหรับ ยอดเงินตัวนี้นะครับไอโจเหลือทอนสิบเจ็ดบาทครับโอ้เขาเนื้อแปดสิบสามบาทร้องไห้มาร้องไห้หนักมากโอเคครับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมช่องยายสิน กินแซบเด้อ ครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับผม พันแปดสิบสามบาทครับผม